สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ปลูกลูกไม้ Lophophora fricii นี่สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาปลูกกัน ลูกไม้พวกนี้ เวลาดึงออกมารากมันก็จะย้วยๆ โทษทีวันนี้ไม่ได้นั่นพอดีตัดไปแล้วลืม เราก็จะตัดให้มันได้ประมาณนี้เลย นี่ เห็นปะประมาณนี้ มันก็จะได้ปลูกง่ายๆ ลูกไม้พวกนี้อายุประมาณ2 ปีละ พอดีไม่รู้อายุที่แน่นอนเพราะอันนี้ <laughs> ซื้อเขามา <laughs> ไม่ได้ปลูกเอง เราก็เตรียมกระถางเนี่ยกระถาง3 นิ้ว ข้างในใส่หิน เป็นหินนี่ เป็นหินภูเขาไฟเบอร์ 02 รองก้นกระถางก่อน เสร็จแล้วก็เอาดินใส่เลย ใส่ประมาณนี้ เสร็จเราก็ดูเนี่ย3 นิ้วเราก็ดูว่าลูกไม้อ่ะมันใส่ได้สัก ถ้าใหญ่ๆหน่อยก็2 3 4แล้วแต่ไซส์อ่ะเดี๋ยวเราปลูก4ก่อนแล้วกัน ปลูก4เดี๋ยวเราเลือกไซส์เล็กๆกันก่อน นี่เลือกไซส์ประมาณนี้ เล็กๆเราก็ใส่ไปเลย 1 2เห็นนะพอตัดรากแล้วมันจะจิ้มง่าย3 4ถามว่าห่างขนาดไหน ก็ประมาณนี้แหละ ให้มันดูพอสวยงาม เสร็จแล้วก็ ใส่ดินจับให้มันตั้งตรง เคาะนิดนึงให้ดินมัน เข้าไป กระจายให้มันทั่วๆกัน สวยงามแล้ว ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ โรยด้วยดินญี่ปุ่นเลย โรยเสร็จก็เคาะ ให้เศษดินที่มันเล็กๆอ่ะ ลงไปข้างล่างมันจะได้เหลือแต่เกล็ดใหญ่ๆข้างบนสวย เรียบร้อย1กระถาง อย่างนี้เราก็วางในโรงเรือนได้เลย เดี๋ยวทำให้ดูอีกกระถางหนึ่ง ใส่หิน02เหมือนเดิม ประมาณถามว่าไหนประมาณ1ข้อนิ้วประมาณ1ข้อนิ้วชี้เนี่ยหินอะ ข้างใต้ เสร็จแล้วก็ ใส่ดินไปเลย เคาะหน่อย ใส่ประมาณนี้ขอบกระถางตรงนี้ คราวนี้เลือกไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วกัน เนี่ยตัวเนี้ยตอนปลูกมันเบียดกันเป็นแผลไม่เป็นไร วิธีทำก็คือปล่อยให้มันแห้งเลยไม่ต้องมาสนใจมัน แล้วก็ตัดราก แล้วก็ ปัก ปลูก อันนี้ใหญ่2ต้นก็พอ ประมาณนี้ มันเอียงก็ ใช้นิ้วดันจับ แล้วก็โรยดินข้างๆ แล้วก็เขย่าหัวให้มันตรง เสร็จแล้วก็ ใส่ดินญี่ปุ่นเลย เนี่ยได้อย่างนี้ละ เราไม่ต้องทำอะไรละ ถ้าเรามีโรงเรือนหรือว่า วางไว้ข้างนอก เราก็วางไว้ในโรงเรือนส่วนที่มันโดนแดด น้อยหน่อย สัก วีคหนึ่ง เราค่อยเริ่มรดน้ำมัน ก็รดแบบ ให้มันโชยๆ ไม่ต้องชุ่มมาก พรมๆน้ำมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอ มันตั้งตัว ต้นมันอ่ะ จะเริ่มแข็งขึ้น แต่ถ้าต้นมันนิ่มนิดนึงอ่ะ แสดงว่าต้นมันขาดน้ำ ก็วางไว้อย่างนี้ ปลูกไว้อย่างนี้เลย ไม่ต้องสนใจละ แค่นี้ละวันนี้ เรามาทำอันนี้ให้ดู อันนี้ปลูก ลูกไม้ fricii แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย